อะไรเนี่ย ก่ำลังหาใส่นี่เนี่ย จดเลยเฮ้ย โอ้ ไซส์งามเลยเนี่ย นี่เนาะ จะฟังสูงเว้ย ผ่านตก เฮ้ย เฮ้ย เนาะท่านผู้ชม โอ้ ปลากด ปลากด ปลากดนักเฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย กดเหลืองใหญ่ นี่ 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 โอ้ย ใหญ่ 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 โอ้โห ใหญ่ขนาดท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เบ็ดผมไว้พู้นแล้ว เฮ้ย ยังได้เอาเนี่ย เฮ้ย ลงเอาน่าจะบ่ตันละ เบ็ดมืดนะ ฮะ ไหลไปพุ้นดุยดุยดุย แฮนี่เบ้ย ท่านผู้ชม ผมมาใจ๋กั๋นนี้ของง้างนะครับ เนี่ย ละไว้เมินน่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ปิ๊กมาปะกั๋นกับว่างก็ไปนะครับ วันนี้ผมมาใส่เบ็ดกล่องนะครับ หมายเดิม เปลี่ยนแต่เหยื่อนะครับ ใจ๊เบ็ดอยู่ 20 กั๋น เบ็ดกับเบ็ดเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาผ่อบรรยากาศนะครับ นี่เลย หมายเดิมนะครับ ตี้ผมใส่เข้าแล้ว เตื้อก่อนผมใจ๊ขี้คูใส่นะครับ แต่ว่าใส่ปุ๊บป๋าน้อยกิ๋น ใส่ปุ๊บป๋าน้อยกิ๋นนะครับ ได้ป๋าหลิมป๋าช่อนเนี่ย ประมาณตั๋วสองตั๋วนะครับ นี่เป๋นบรรยากาศ เป๋นบ่อป๋าของน้าตี้ผมฮู้จักนะครับ ผมขออนุญาตเปิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างตี้บอกนะครับ เบ็ดเก่านั่นแหละ อันเดิมอะฮะ บ่ได้ใส่หลายวันแล้วนะครับ เอามานี่ 20 กั๋น แต่บ่ฮู้ว่าจะหยอดใส่ต๋ามข้างนี้ได้กี่กั๋นนะครับ แล้วก็เหยื่อก็จะเป๋นลูกป๋า ลูกป๋าสะเด็ดนะครับ ตั๋วน้อยๆ ตั๋วไซส์หมอกนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็ใส่ออกซิเจน วันนี้ลองตั๋วนี้ตวย ตั๋วออกซิเจนพกพานะครับ เสียบกับ power bank ตั๋วนี้ผมซื้อมา 50 บาทนะครับ เข้าท่าอยู่นะ พกพาได้นะครับ ซื้อมาหลายวันละนะครับ บ่ได้ออก ป๋าต๋ายพ่อง บ่ต๋ายพ่อง คราวนี้จะลองใส่หลังแรก น่าจะเริ่มแถวๆ นี้นะครับ ตี้ผมใส่หลังแรกกั๋นเนาะ เนื่องจากว่าตะฝั่งสูงนะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะได้หมอบ <laughs> น่าจะได้หมอบใส่ <laughs> จะได้หมอบ อุ้ย ได้หมอบใส่แล้วนะเนี่ย ก๋านเกี่ยวนะครับ ผมก็จะเกี่ยวหลังเปิ้นอย่างอี้นะครับ เกี่ยวหลังมันประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยหื้อเปิ้นว่ายนะครับ ท่านผู้ชม ผมก่ำลังใส่ได้สามสี่หลังอยู่ หันน้ำตรงปู๊นดิ้นๆ นี่มันดิ้นแฮง หั้น หั้น โอ้ ป๋าหลิมกิ๋นเลย อะไรเนี่ย ก่ำลังหาใส่นี่เนี่ย จดเลยเฮ้ย โอ้ ใส่งามเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ จะฟังสวย ผ่านตก อุ้ย อุ้ย เนาะ ท่านผู้ชม โอ้ ก่ำลังใส่ได้สามหลังสี่หลัง โอ้ย กะว่าน้ำอย่างมันวงกว้าง ดิ้นขลึกขลึก กิ๋นละ ได้ตั๋วแล้วเนี่ย ไซส์จัดงามเนาะ ผู้ชม เดินทางกั๋นต่อ ที่จะอ้อมไปตางปู๊นนะครับ ก่ำลังใส่ได้เถิงนี่ น้ำดิ้นนึ่งดั้งนึ่งดั้ง ป๋าหลิมนี่ก็บ่มีหยังใส่แล้ว ผมจะล่ามไว้นี่ก่อน ไม่ถึงขั้นล่ามเลย เอาไว้นี่ก่อนนะครับ น่าจะบ่เมิน ไป เดี๋ยวไปตางปู๊นนะครับ ตรงนี้น่าจะโอเค เดี๋ยวใส่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมใส่มาถึงฝั่งเพแล้วนะครับ ฝั่งสุดท้ายแล้ว นี่ใส่แล้ว ปู๊นใส่แล้ว ใส่ได้สัก 10 หลังนะครับ ตะวันตกดินเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว พยายามจะใส่หื้อตันฝั่งนี้นะครับ ได้กี่หลังก็เอาหม่องอั้นนะครับ แล้วบึดเอามาใจ๊กั๋นนะครับ <laughs> อิดนะครับ ตอนนี้ใส่เรียบร้อยนะครับ หมดละ ค้างก็หลังตี้ขำป๋าเอาล่ามไว้ปู๊นนะครับ ฝั่งนี้ผมใส่เรียบร้อยแล้ว ตะกี้หันน้ำเป๋นวงเป๋นวงตรงนี้นะครับ บ่ฮู้ว่าป๋าเปิ้นกิ๋นก่อ หลังนี้ กิ๋นแต๊ ไซส์แว้น ป๋าหลิม หลิมน้อย โอ้ เอ้ย เพิ่งใส่ กิ๋นแหมแล้ว บ่ได้เอาขัวมาใส่ตวย สองแต้มครับ <laughs> ก่ำลังใส่นี่นะ ได้สองแต้มละ ท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะปิ๊กบ้านก่อนนะครับ ค่ำละนะครับ โห กิ๋นแหมละ ฮะ อะหยังนะ อย่างมาดิ้นยังยัง ก่ำลังจะปิ๊กบ้าน กิ๋นแต๊หลังตะกี้นี่ท่านผู้ชม ตี้ได้ป๋าน้อยน่ะ ใส่แล้วก็ผมก็เปียกล้องปุ๊บ ผมจะปิ๊กบ้านละ โอ้ กิ๋นแหมละ นู่น เออ บ่ได้ปิ๊กบ้านเนี่ยแล้วกันเนี่ย ได้เฝ้านี่ละ หมายเก่า หลังเก่า กั๋นเดิม สองแต้มละ เนี่ย ก่ำลังจะเตียวปิ๊กบ้าน เอา ได้แต้ม สามแต้มละ ดู ปิดคลิปเลยบ่ <laughs> ผู้ชมน่าจะได้ปิ๊กแต๊ละ ผ่อก่อน มีวงน้ำมันก่อ ดู ก่ำลังเอาใส่นี่นะครับ สามตั๋วแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปผ่อป๋าตั๋วนั้นตี้ผมปักไว้ ตั๋วตะกี้ ตั๋วใหญ่นะ ไซส์งามตั๋วเนี่ย เดี๋ยวจะถอดเบ็ดนี่ปักใก้ๆ นี่นะครับ เอาโมอี้ก่อนนะครับ แล้วก็มื้อเดิ็กๆ ปิ๊กมาปะกั๋นรอบนึ่งนะครับ ปัจจัยผ่อเบ็ดเนาะ ท่านผู้ชมครับ ปิ๊กมาแล้วนะครับ มาใจ๋ผ่อเบ็ดตี้เฮาใส่ไว้แต่เจ๊านะครับ ละไว้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงครับ ต๋อนนี้ผมเลิกงานแล้วนะครับ เลิกงานแล้วก็ฟั่งปิ๊กมานะครับ มาใจ๋ผ่อ หลังนี้เหยื่อหาย เดี๋ยวผมเอาครัวไว้ก่อนเนอะ ครัววางไว้ก่อน มันหลาย อันนี้กระติกน้ำ นี่อย่างเนี้ย เก้าอี้ โอ้ หลายนะครับ เริ่มใจ๋กั๋นนะครับ นี่เหยื่อหาย หั้น ได้นี่ตั๋วนึ่ง ตั๋วนี้นะครับ ท่านผู้ชมหันก่อ ตั๋วเลย หลังแรกจะมีปุ้นนะครับ ละไว้เมินล้ำไป แต่ฝั่งสูง เอาละ ได้ตั๋วนึ่ง ผม โอ้ แมงนักครับ ใกล้แล้ว หนึ่งตั๋ว คันนี้บ่ดิ้น เหยื่อน่าจะหมดครับ ละไว้เมินล้ำไปอะ มีไหนครับ โอ้ คันนี้ก็ติดแล้วนี่ ถ้าจะต๋ายครับคันนี้นะ คันแรก คันแรก เหมือนจะต๋ายอะ ต๋ายแต๊ 6 ชั่วโมงอะครับ ต๋ายเลย เรียบร้อยครับ หนึ่งแต้ม เอามาผ่อตังเพพ่องนะครับ แหมฝั่งนึ่งนะครับ นี่เหล็กกลหงายนี่ ผมใส่ไว้นี่หลังนึ่ง อันนี้ก็เหยื่อหมดนะครับ โดนเรียบร้อยแล้ว เอาไว้เมินเปิ้นถ้าจะหลุดพ่องอย่างพ่องนะครับ หลังนี้มีตั๋วครับท่านผู้ชม มีตั๋ว มีตั๋ว ป๋าอย่างนี้ เอ้ย เอ้ย กดเหลือง ใส่จัดงามครับ นี่ไหนเหมือนกั๋น เอ้า ผมใส่นี่บ่ใจ้กา เอาละ ถ้าจะดึงเบ็ดผมไปละ อันเนี้ยฮอยตี๋นผมย่ำลงนี่นะ ฮอยเกือกผมมีนี่ แล้วผมก็ปักไว้นี่ ถ้าจะเอาไปละ ฮอยปักยังมีนี่อยู่ เอา แสดงว่าบ่ธรรมดา กั๋นนี้เหยื่อหมด เหมือนผมจะปักตรงนี้กั๋นนึ่งนะ หายแหมละก่ะ กั๋นเนี้ยฮอยผมย่ำเนี่ย โอ้ หายไปเหมือนกั๋นละ ฮอยผมตี๋นย่ำนี่อยู่แต๊ๆ สองกั๋นละ กั๋นนี้ดิ้น โอ้ กั๋นนี้ใหญ่เว้ย ตั๋วนี้ใหญ่ ตั๋วนี้ใหญ่ท่านผู้ชม ไซส์งามเลยอะ ไซส์งามเลย อ๋อ เอ้ย ห้ามหลุด ห้ามหลุด อื้อหือ ไซส์ใหญ่ ผมว่าใหญ่ของผมนะ ไซส์สวยเลยอะ โอ้ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ไปดิ้นไว้ ปลากด ปลากด ปลากดนักเฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย กดเหลืองใหญ่ โอ้ ไซส์ใหญ่นะท่านผู้ชม ผ้ากับเดวมาอยู่นะ ไซส์ใหญ่เลยนะ เต็มกำอ่ะ โอ้ เป๋นฮอยหมด โดนป๋าหลิมขบอันเนี้ย เออ ท่านผู้ชม อันเนี้ย เป๋นฮอยเขี้ยวเนี่ย ข้างป๋ากดเนี่ย อันนี้น้ำดิ้นดิ้น น้ำดิ้นดิ้น โดนแหมแล้วท่านผู้ชม ป๋ากด ป๋ากดนักเฮ้ย กดเหลืองซ้ำ กดเหลืองครับ หลุดแล้วครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้เอาผ้ามา ใส่ไปก่อน หลังนี้เบ็ดหายอ่ะ หายไปเลย สามหลังละ โอ้โหย อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ หมดลึง เอ้ย เอ้ย ไว้ก่อน หักลูกนี่ ปลายหัก ดึงอยู่บนโคนหักอ่ะ อื้อหือ ท่านผู้ชมครับ มาใจ๋ อันนี้เป๋นใจ๋รอบแรกนะครับ แล้วก็ต๋อนนี้เบ็ด ป๋าดึงเบ็ดไปเรียบร้อยสามกั๋น หายไปเลย ผมละไว้ ผมใส่ไว้ตั้งแต่ 6 โมงแลง มาใจ๋แหมกำ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณตี 1 นะครับ เลิกงานแล้วก็ฟั่งมา หายไปสามกั๋น ผมว่าน่าจะตั๋วใหญ่ น่าจะมีไซส์นะครับ อิดครับ ต๋อนนี้นี่ไล่ใส่เหยื่อเรียบร้อยหมด ติดกระดิ่งกู้กั๋นนะครับ ทุกกั๋นเลย ใจ๋ผ่อบางกั๋นของง้างก็มีนะครับ ผมว่าไซส์ใหญ่ๆ น่าจะมี ท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงกระดิ่งดิ้น เสียงกระดิ่งดัง ฝั่งไหนเนี่ย เดี๋ยวผ่อน้ำดิ้น ฟังลาย ฟังลาย เดี๋ยวไปผ่อก่อน มันจะเห่าไปไหน หลังไหนเนาะ ใจ้หลังนี้ ดู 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 ได้ยินเสียงเหรอ นี่ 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 โอ้ย ใหญ่ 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 โอ้โห ใหญ่ขนาด ท่านผู้ชม โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เบ็ดผมไว้พู้นแล้ว เฮ้ย ยังได้แล้วเนี่ย เฮ้ย ลงเอาน่าจะบ่ตันละ เบ็ดมื่นนะ ฮะ ไหลไปพุ้นดุยดุยดุย แฮนี่เบ้ย โอ้โหย เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม เสียดายขนาดตั๋วมะแขนเนี่ย บ่ฮู้ว่ากล้องถ่ายตันบ่ตันหมู่นะครับ หมานี่ก็เห่าอยู่หั้น ผมก็เซ็งอะเนาะ ได้ยินเขาโละนึ่ง โอ้โธ่ ผมว่าต๋อนแรกจะเอาไอ้สวิงมาตวย แต่กั๋วมันแก๋น มันจั่งแก๋นนะครับ เอาสวิงเอาหยังมาเนี่ยนะ น่ะ เฮาก็ดึงจะขึ้นแล้วนะครับ ก็มันเป๋นกั๋นน้อยแล้วมันเป๋นปักในคีปเปอร์ครับ แล้วป๋าสะบัดพอดี โอ้ เซ็งขนาด จะโดดลงไปเอาเนอะครับ น้ำมันจะตื้นๆ นะครับ น้ำลึกขนาด ผมปิ๊กมารอบนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลวดใจ๋แล้วก็ลวดเก็บเลยแล้วกั๋นนะครับ ลูกบ้านมานะครับ และเตื้อนี้ผมเตรียมกระชังมาด้วย กระชังวะ สวิง อันนี้เหยื่อมด เหยื่อมด <sighs> เสียดายตั๋วตะกี้นะครับ เนี่ย กั๋นนี้นะครับ ตะกี้นะฮะ ตั๋วมะแขนน่ะ เอาไปได้สักกำ มารอบนี้บ่หันมันเห่าแล้ว เห่าอย่างล้ำเหลือ คนเปิ้น นี่ผมเอาข้องละไว้นี่นะครับ ผมว่าป๋าอยู่บ่อยู่หมู่ บ่ได้เอาปิ๊กตวยสักกำ เก็บข้องกั๋น เอ้ย ปูโจดให้หมดแล้วก่ะ บ่มีแล้วก่ะ น่าจะไม่เป็นเรื่อง เอาคลิปเดียวยาวๆ เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เหยื่อหาย เอา ห่อกั๋นไป อันนี้อะ ปลาบู่ โอ้ พี่บู่มาได้ใด เอ้ย โอ้ย พี่บู่มากิ๋นเหรอ บู่น้อยอะเนี่ย น่าจะปล่อยนะครับ ตั๋วนี้นะ น้อยแล้วไปนะครับ ปลาบู่น้อยๆ มีตั๋วอยู่ท่านผู้ชม คันนี้ดิ้นอยู่ เอ้า ไหนๆ ก็สวิงมาละ ขอตักป๋าก่อน ตักก่อน แล้วก็มือผมก็บ่ว่างเนี่ย <laughs> อันนี้ก็กำขากล้อง อ่ะ ลองดึงเบ็ดขึ้นนำกั๋นเนาะ ว่าเปิ้นจะอยู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ข้องกั๋นไหล เอ้ย เอ้า อันนี้บ่มื่นแน่นอน เอา เพิ่มแหมแต้มนึ่งครับ หนึ่งแต้มนะครับ ใส่ข้อง เอา เพิ่ม เหลือแหมกั๋นเดียวนะครับ คันนี้ก็เหยื่อหมด เรียบร้อย ต๋อนนี้ก็ไล่เก็บเบ็ดนะครับ ปิ๊กบ้านละ เบื่อๆ กะตี้ผมมาต๋อนนี้ก็บ่หันมันเห่าหรอ ตี้เจ้าเห่าอยู่หั้น ท่านผู้ชม ผมมาใจ๋คันนี้ของง้างนะครับ เนี่ย ละไว้เมินน่ะ ท่านผู้ชมครับ ต๋อนนี้ก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เบ็ดของผมเนี่ย โดนป๋าดึงไป หายไปสามกั๋นนะครับ แล้วก็ตะกี้หลุดมือไปกั๋นนึ่ง ตั๋วมะแขนนี่นะฮะ เป๋นสี่กั๋น ก็เดี๋ยวเฮาจะมาผ่อป๋าตี้ได้กั๋นนะครับ ผมได้ต๋อนแลงตี้มาใส่ต๋อนแรกเลยเนี่ย ต๋อนแลงๆ เลยเนี่ย ใส่ปุ๊บกิ๋นปั๊บเนี่ย สามตั๋ว เก็บไว้บ้านนะครับ แล้วก็มาได้ต๋อนตี้มาใจ๋นี่แหมนะครับ ก็ได้จะเปิดหื้อผ่อนะ ก็จะเป๋นป๋ากดสามตั๋ว ป๋าหลิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ป๋ารวมเจ็ดตั๋วนะครับ แล้วก็ตี้บ้านแหมสามตั๋วเป๋น 10 ตั๋วพอดีเลยนะครับ เบ็ด 20 กั๋น <laughs> พิก๋านไปสามกั๋น แล้วก็หลุดมือตะกี้ไปกั๋นนึ่งนะครับ เสียดายขนาดเลย ของง้างหลายกั๋นขนาดนะครับ ผมหันตะกี้นะ ก็เดี๋ยวเตื้อหน้ารอแหมสัก 2-3 วัน น่าจะมาแก้คืนอยู่นะครับ ก็ถือว่ากิ๋นจัดนะครับ แต่ว่าเวลาตี้ผมมาใจ๋อะ มันบ่มี นะครับ มีหมาเห่าตวยนะ เอาหมกอี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็หมานๆ เนอะ ขอบคุณตี้ติดตามรับชมนะครับ สำหรับว่างก็ไปนะ วันนี้สายเดี่ยวนะ ฝากตวยนะครับ ช่องน้อยๆ ก่ำลังเริ่มทำกั๋นนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเนอะนะครับ ถ้าเกิดว่าม่วนหรือว่าชอบอย่างใดก็ฝากบอกต่อๆ ตวย ฝากบอกเปื้อนๆ ตวยเนอะ ว่าช่องนั้นช่องนี้มันเป๋นอย่างอั้นอย่างอี้นะครับ วันนี้ก็เอาหมกอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแหม 2-3 วันนี้ผมจะมาแก้มือแหมกำกับก๋านปักเบ็ดนะครับ เหยื่อลูกป๋าสะเด็ด วันนี้ขอบคุณเจ้านักเนอะตี้ติดตามรับชมครับ ว่างก็ไป สวัสดีครับ